หนุ่ม แอฟ ชมพู่ ยื่นมือช่วยอดีตนางแบบดัง ผันตัวเป็นแม่ค้าขายข้าวต้ม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ หลังจากปรากฏภาพและข่าวอดีตนางแบบยุค 90 จอย ติตัส ที่ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มโจ๊ก แต่เจอผลกระทบจากพิษโควิด-19 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้สึกอาย เพราะอาชีพแม่ค้าเป็นอาชีพสุจริต ถือคติล้มแล้วลุก ตนอยากช่วยเหลือตัวเองและครอบครัว ไม่อยากขอความช่วยเหลือหรือหยิบยืมใคร และล่าสุดจอย ติตัสก็ได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจ เปิดชีวิตในรายการ 3 แซ่บ ซึ่งจอยเล่าว่าขายข้าวต้มมา 4 เดือนแล้ว ทุกวันนี้น้ำร้อนยังลวกมืออยู่เลย ร้านก็เป็นร้านเล็กๆ หลังคาไม่มี ก็โดนแดดโดนฝนตลอด จอยจึงตัดสินใจเริ่มขายช่วงเวลาเย็น 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่ถ้าฝนตกมาจอยขายของไม่ได้ ซึ่งจอยก็ไม่มีเงินไปทำหลังคามันแพง คิดว่าที่อยู่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าวันไหนฝนตกก็เลือกไม่ขายของ จากนั้นพิธีกร 3 แซ่บ หนุ่ม กรรชัย แอฟ ทักษอร และชมพู่ อารยา ก็ตัดสินใจยื่นมือเข้าช่วยถอยรถเข็นคันใหม่ให้ เอาแบบครบครันทุกอย่าง ซึ่งจอยเผยว่าที่ออกมาพูดไม่ได้ออกมาขอหรือต้องการอะไร แต่น้ำใจที่ทุกคนยื่นให้ก็ขอบคุณจากใจจริง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ